สวัสดีครับ สวัสดีครับพากินข้าวเช้าครับมื้อนี้ ข้าวกับลาบปลาครับลาบปลา ลาบปลาดุกเนี่ย ต้มไข่ กับ ปิ้งเนี่ยครับ ปิ้งเนี่ยหมูกับปิ้งปลาครับ นี่ไข่ต้มครับเนี่ย ไข่ต้มสองหน่วย เช้าไปซื้อปิ้งเนี่ยมาครับ กับคนที่บ้านผมนั่นแหละแล้วขายปิ้งไก่ ไม่20 บาทแล้วก็เลยแถมมัน ปิ้งปลาให้ไม้นึง